ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่
PERAYA PARTY BEGIN AGAIN ครับผม
ครับ
ตรงตามชื่อเลยจริงๆ PERAYA Party เราใช้มาแล้ว เราเคยมี PERAYA Party มาแล้ว แต่ครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยกลับมาในฐานะน้องใหม่นะครับผมน้องสิงโตอายุ 13 นะครับผมก็เลยกลายเป็น PERAYA PARTY BEGIN AGAIN ครับผม
วันนี้เนี่ยเรามาถ่าย KV ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในกองเนี่ยอบอุ่นมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะที่จะเปิดบ้านต้อนรับให้กับทุกๆคนเลย
ให้สมกับชื่อ Home Party ครับผม
ครับผมมาในบ้านของ PERAYA ที่จะมีทั้งความสนุกและความอบอุ่นครับผม
แต่ก็มีอีกหลาย emotion ที่คุณจะเจอ่ในปาร์ตี้ครั้งนี้นะครับผม
ใช น้ำตาก็ต้องมีอ่ะบอกเลย
โอ้ยเราต้องมีน้ำตาด้วยเหรอนะ <laughs> Begin Again ไม่ต้องมีน้ำตาก็ได้นะ
ซาบซึ้งอ่ะ
อ๋อซึ้งซึ้ง appreciate โอเคโอเค
appreciate อ่ะอันนี้เป็นเพียงแค่ชุดแรกของเรานะ
ชุดแรกแล้วก็หนาเชียว
ใช่ชุดแรกเหมือนไปแบบอิตาลี
พอความอบอุ่นไง ความอบอุ่นไงครับผม
และชุดต่อไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ไปดูกันดีกว่าว่าชุดต่อไปของเราจะเป็นชุดแบบไหน
ครับ และนี่คือชุดที่ 35 ของคริสสิงห์คร
สองั
บ
สองพอสองพอ
อันนี้เป็นชุดที่ 2
ใช่ครับผมก็จะเป็น earth tone นิดนึงอบอุ่นอบอุ่นนะครับผมต้อนรับพวกคุณทุกคนมันก็ต้องอบอุ่นนิดนึง
ครับ ใช่ครับกลับสู่บ้านปาร์ตี้ที่แสนอบอุ่นของเรา
ใช่แล้วครับผม PERAYA PARTY BEGIN AGAIN ครับ
ครับผม ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผม PERAYA PARTY BEGIN AGAIN นะครับผมสามารถซื้อบัตรได้แล้วในวันที่
4 พฤษภาคมนี้นะครับผม
ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มาเจอกับพวกเราเยอะๆนะครับ เราคิดถึงพวกคุณเหมือนกัน สามารถเจอเราในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับผม
จัดไปครับ
ทำไมเราชอบลืม bye bye นะ